สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องฟางข้าวพระบ้านราคาถูกนะคะ พี่ๆค่ะ วันนี้ก็เหมือนเช่นเคยเลยนะคะ เป็น อี พี พิเศษของน้องนะคะ อี พี ที่สิบสี่นะคะ วันนี้เป็นวันพุธที่ สามสิบ กรกฎาคม หกแปด นะคะ วันนี้น้องก็มีพระบ้านพระเหมาพระสวยๆมาให้พี่ๆได้เลือกรับชมกันอีกเช่นเคยเลยนะคะ สวยๆทุกรายการเลยค่ะพี่ๆค่ะ ราคาหลักๆก็จะหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ ราคาหนึ่งร้อยบาทนะคะ ราคาแตกต่างจะมีไม่เยอะนะคะ ราคาไหนแตกต่างน้องจะแจ้งนะคะ หลักๆจะเป็นรายการละหนึ่งร้อยบาทเลยนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาสุดๆค่ะพี่ขา สวยๆทุกรายการเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแจ้งช่องทางการติดต่อนะคะ ช่องทางการติดต่อของน้องนะคะ ฟางข้าวพระบ้านราคาถูกนะคะ เบอร์โทรศัพท์และไลน์น้องใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก นะคะ โทรหรือไลน์เบอร์นี้ได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ พี่ๆขา เพื่อไม่ให้เสียเวลานะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการละหนึ่งร้อยนะคะ เดี๋ยวขอซูมนิดนึงก่อนนะคะ โอเค เริ่มที่รายการที่หนึ่งกันเลยนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะ เป็นท้าวเวสสุวรรณนะคะ มาในกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ๆขา ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่หนึ่งนะคะ ต่อไปรายการที่สองค่ะ รายการที่สองนะคะ เป็นจอบ อ่า เป็นหลวงพ่อไปนะคะ มาในกรอบล้อมเพชรแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อไปนะคะ รายการนี้รายการที่สองนะคะ ต่อไปรายการที่สามค่ะ รายการที่สามนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ นี่นะคะ มาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้รายการที่สามนะคะ ต่อไปรายการที่สี่ค่ะ รายการที่สี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เลี่ยมมาในกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยค่ะ หลวงพ่อเพชรนะคะ รายการนี้รายการที่สี่ค่ะ ต่อไปรายการที่ห้าค่ะ รายการที่ห้านะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ ปีสองห้าศูนย์สามนะคะ เหรียญหลวงพ่อแดงนะคะ รายการนี้รายการที่ห้านะคะ ต่อไปรายการที่หกค่ะ รายการที่หกนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ สวยมากเลยค่ะพี่ๆขามาในงานลงยาเป็นงานลงยามาเลยนะคะ ลงยาสีน้ำเงินสวยๆเลยค่ะพี่ๆขาเลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้เรียบร้อยนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนนะคะ ปิดด่วนโทรหาน้องได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ ด้านหลังเป็นหนุมานเชิญธงนะคะ หลวงพ่อกวย ลงยาน้ำเงินสวยๆเลยค่ะพี่ๆขารายการนี้รายการที่หกนะคะ ต่อไปรายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่เจ็ดนะคะ เป็นยี่สิบห้าศตวรรษนะคะ รายการนี้รายการที่เจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่แปดค่ะ รายการที่แปดนะคะ จะเป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญานะคะ รายการนี้รายการที่แปดนะคะ ต่อไปรายการที่เก้าค่ะ รายการที่เก้านะคะ เป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดเตารีดนะคะ ด้านหลังนะคะ ฉลุชอชิงสองตัวนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้ รายการนี้รายการที่เก้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบค่ะ รายการที่สิบจะเป็นพระท่ากระดานนะคะ เยี่ยมมาในกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆขา สวยๆเลยนะคะ วันนี้สวยๆทุกรายการเลยค่ะพี่ๆ สวยทุก อี พี จริงๆนะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ปิดด่วนโทรหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนั่งพานนะคะ หลวงพ่อรวยรวยพันล้านนะคะ นั่งพานสวยๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ เรียมมาในกรอบให้สวยๆเลยค่ะ หลวงพ่อรวยรายการนี้รายการที่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสองค่ะ รายการที่สิบสองนะคะ เป็นพระซุ้มกอนะคะ มาเก่าๆสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสามค่ะ รายการที่สิบสามนะคะ เป็นพระหูยานเนื้อชินนะคะ มาในกรอบเก่าๆเลยค่ะพี่ๆ กรอบอาจจะลายนิดนึงนะคะ อาจจะเห็นไม่ชัดนะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์หาน้องได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ หรือสแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ พี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่สิบสี่ค่ะ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ ทรงข้าวหลามตัดนะคะ เลี่ยมมาในกรอบกันน้ำให้เรียบร้อยค่ะพี่ขา หลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้รายการที่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่สิบห้าค่ะ รายการที่สิบห้านะคะ เป็นหลวงพ่อเกษมนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ สวยทุกรายการเลยนะคะ ห้ามพลาดทุก อี พี จริงๆค่ะพี่ขา ราคาแบ่งปันนะคะ รายการละหนึ่งร้อย คุ้มค่าสุดๆเลยค่ะพี่ๆ เกินราคาเลยนะคะ แต่ละรายการ รายการนี้หลวงพ่อเกษม รายการที่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สิบหกค่ะ รายการที่สิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อกลั่นนะคะ หลวงพ่อกลั่นสวยๆเลยค่ะพี่ๆ หยิบไม่ถูกเลยนะคะ สวยทุกรายการ น้องไม่รู้จะเอาแบบรายการไหนให้ชมก่อนเลยนะคะ รายการนี้หลวงพ่อกันนะคะ รายการที่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเจ็ดนะคะ รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนั่งช้างนะคะ เรียมมาในกรอบลงยาสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้รายการที่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบแปดค่ะ รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นหลวงพ่อพัดนะคะ องค์นี้ก็สวยค่ะพี่ๆ เรียมมาในกรอบให้แบบนี้เลยนะคะ พร้อมขึ้นคอได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อพัดนะคะ รายการที่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สิบเก้าค่ะ รายการที่สิบเก้านะคะ เป็นคชสีห์นะคะ มหาอำนาจนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ มาในกรอบพร้อมขึ้นคอให้เรียบร้อยเลยนะคะ รายการนี้รายการที่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบค่ะ รายการที่ยี่สิบนะคะ หลวงพ่อเงินค่ะ รายการที่ยี่สิบ มาในกรอบสวยๆทุกรายการเลยค่ะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ เป็นหลวงปู่เอี่ยมนะคะ เลี่ยมในกรอบกันน้ำมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่เอี่ยมรายการนี้รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสองค่ะ อันนี้เป็นพระอะไรน้องไม่แน่ใจนะคะ พี่ๆลองรับชมดูนะคะ มาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสองนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสามค่ะ ยี่สิบสามเป็นหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่านะคะ ดูให้ชัดดูให้ชอบนะคะ พี่ๆขาปิดด่วนโทรหาน้องได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติม แอดไลน์หาน้องได้เลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงปู่สุขนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบสี่ค่ะ รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ รุ่นเจริญพรนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ หลวงพ่อคูณรุ่นเจริญพร ปีสามหกนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบสี่นะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบห้าค่ะ รายการที่ยี่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบหกค่ะ รายการที่ยี่สิบหกนะคะ เป็นแม่ชีบุญเรือนนะคะ เป็นรูปภาพนะคะ เลี่ยมมาในกรอบแบบนี้นะคะ และด้านหลังนะคะ จะเป็นนี่เลยนะคะ เป็นเหรียญแม่ชีบุญเรือนนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเจ็ดค่ะ ยี่สิบเจ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อพ่อเงินนะคะ เลี่ยมในกรอบกันน้ำมาให้เรียบร้อยค่ะพี่ๆหลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบแปดค่ะ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงปู่หมุนนะคะ สวยๆเลยพี่ๆขา นี่เลย และอันนี้เขาแบบนั่ง เหมือนจะเป็นจีวรหรือเปล่าเนาะไม่แน่ใจนะพี่ๆ องค์สีทองมาในกรอบสวยๆเลยค่ะพี่ๆขา เลี่ยมกรอบกันน้ำมาให้เรียบร้อย สวยมากนะคะ หลวงปู่หมุนนะคะ รายการนี้ รายการที่ยี่สิบเจ็ด อ่ะขออภัยค่ะพี่ รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ รายการนี้รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่ยี่สิบเก้าค่ะ ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระกิ่งนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ ยี่สิบเก้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบ ค่ะ รายการที่ สามสิบ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ สามสิบ นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ รายการที่ สามสิบเอ็ด เป็นพระสมเด็จนะคะ มาในกรอบลงยาให้สวยๆเลยค่ะพี่ๆรายการนี้รายการที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสอง ค่ะ สามสิบสอง นะคะ เป็นหลวงพ่อรวยนะคะ เรียมมาในกรอบกันน้ำเลยนะคะ พี่ๆค่ะสวยๆเลยค่ะพี่ๆ สวยทุกรายการเลยนะคะ หลวงพ่อรวยนะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสาม ค่ะ สามสิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ ด้านหลังหนุมานเฉินธงนะคะ รายการนี้รายการที่ สามสิบสาม นะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบสี่ ค่ะ สามสิบสี่ นะคะ เป็นขุนแผนปลุกกุมารนะคะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ สามสิบสี่ นะคะ ขุนแผนปลุกกุมารนะคะ ต่อไปรายการที่ สามสิบห้า ค่ะ รายการที่ สามสิบห้า นะคะ เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ ด้านหลังเป็นสมเด็จพุทธจารย์โตนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบห้านะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบหกค่ะ สามสิบหกนะคะ เป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะพี่ๆ พระบารมีปกเกล้า หลวงพ่อโสธรนะคะ รายการนี้รายการที่สามสิบหกนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเจ็ดค่ะ สามสิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์มั่นนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบเจ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบแปดค่ะ สามสิบแปดนะคะ เป็นเหรียญพระอาจารย์ชอบนะคะ เหรียญพระอาจารย์ชอบรายการที่สามสิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สามสิบเก้าค่ะ สามสิบเก้านะคะ เป็นเหรียญรัชกาลที่ห้านะคะ ดูให้ชัดดูให้ชอบนะคะ พี่ๆขาปิดด่วนโทรหาน้องได้เลยนะคะ สอบถามเพิ่มเติมสแกน คิว อาร์ Code หรือแอดไลน์ตามเบอร์โทรศัพท์ได้เลยนะคะ ด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะคะ พี่ๆขา เหรียญรอห้านะคะ รายการที่สามสิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบค่ะ รายการที่สี่สิบนะคะ เป็นหลวงปู่หมุนนะคะ ด้านหลังนะคะ หลวงปู่หมุนรายการที่สี่สิบนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเอ็ดค่ะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ มาในกรอบลงยาสวยๆเลยค่ะพี่ๆค่ะ ปิดด่วนโทรหาน้องได้เลยนะคะ แจ้ง อี พี แจ้งรายการน้องด้วยนะคะพี่ๆค่ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบสองค่ะ สี่สิบสองนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะคะ ด้านหลังเป็นหลวงปู่ทิมนะคะ หลวงพ่อทวดรายการนี้รายการที่ สี่สิบสอง นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสาม ค่ะ สี่สิบสาม นะคะ จะเป็นขุนแผนพายคู่นะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสาม นะคะ ขุนแผนพรายคู่นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบสี่ ค่ะ สี่สิบสี่ นะคะ จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินค่ะพี่ๆค่ะ มาในกรอบเรียบร้อยเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ เป็นองค์สีทองนะคะ มาสวยๆเลยนะคะ ปิดก่อนได้ก่อนเลยนะคะ ปิดด่วนโทรหาน้องได้เลยนะคะพี่ๆค่ะ น้องให้สิทธิ์คนที่แจ้งปิดก่อนนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบสี่ นะคะพี่ๆค่ะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบห้า ค่ะ สี่สิบห้า นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพรหมนะคะ หลวงพ่อพรหมรายการนี้รายการที่ สี่สิบห้า นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบหก ค่ะ รายการที่ สี่สิบหก นะคะ เป็นขุนแผนขี่หงส์พายอุ้มกุมารนะคะ มาเก่าๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆค่ะ ด้านหลังนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบหก นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบเจ็ด ค่ะ สี่สิบเจ็ด จะเป็นพระสมเด็จนะคะ มาในกรอบสวยๆหนาๆเลยค่ะพี่ๆ กรอบหนักมากเลยนะคะ รายการนี้ พระสมเด็จนะคะ รายการนี้รายการที่ สี่สิบเจ็ด นะคะ ต่อไปรายการที่ สี่สิบแปด ค่ะ สี่สิบแปด นะคะ จะเป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ เรียมมาในกรอบให้สวยๆเลยค่ะพี่ๆ เหรียญพระอาจารย์ฟั่นนะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบแปดนะคะ ต่อไปรายการที่สี่สิบเก้าค่ะ สี่สิบเก้านะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ ปีหนึ่งเก้านะคะ สวยทุกรายการจริงๆค่ะพี่ๆ หลวงพ่อคูณปีหนึ่งเก้านะคะ รายการนี้รายการที่สี่สิบเก้านะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบค่ะ ห้าสิบจะเป็นเหรียญหลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรล่างนะคะ ปีหนึ่งเจ็ด หลวงปู่ทิมนะคะ เจริญพรล่างรายการนี้รายการที่ห้าสิบนะคะ ต่อไปรายการที่ห้าสิบเอ็ดค่ะ ห้าสิบเอ็ดเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะคะ รุ่นปลดหนี้นะคะ เป็นงานลงยานะคะพี่ๆ มาในกรอบให้สวยๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใต้ท้องเขาสีทองสวยๆเลยค่ะพี่ๆ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ รายการละหนึ่งร้อยนะคะ จะจบที่รายการนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบเอ็ดนะคะ ต่อไปจะเป็นรายการที่ราคาแตกต่างนะคะ พี่ๆขา อันนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ น้องจะแจ้งราคาอีกทีนะคะ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ พี่ๆจะเป็นขี้ผึ้งนะคะ เป็นนางกวักแล้วก็กุมารนะคะ พี่ๆ เห็นชัดไหมจ้าเดี๋ยวน้องซูมออกให้นิดนึง อ่า นี่นะคะ ขี้ผึ้งนะคะ มาตลับใหญ่ๆให้แบบนี้เลยค่ะ พี่ๆขาคุ้มๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ ตลับอย่างใหญ่เลยนะคะ เป็นนางกวักกับกุมารนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่สี่สิบ อ่า ขออภัยค่ะพี่ รายการที่ห้าสิบสองนะคะ น้องขอราคาอยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ พี่ๆขาขี้ผึ้งนะคะ ตลับใหญ่นะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสองนะคะ สองร้อยบาทนะคะ ไปตลับใหญ่ๆแบบนี้เลยค่ะพี่ๆขา ต่อไปนะคะ รายการที่ห้าสิบสามค่ะ ห้าสิบสามนะคะ เป็นหลวงพ่อกวยนะคะ พี่ๆ มาเป็นกล่องกำมะหยี่ให้แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆขา เดี๋ยวน้องขอซูมออกนิดนึงนะคะ อ่านี่เลยค่ะพี่ๆ มาเป็นกล่องให้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เหรียญรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ พศสองห้าศูนย์สี่นะคะ น้องให้ไปพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆขา เดี๋ยวน้องให้ดูเหรียญก่อนนะคะ เดี๋ยวขอซูมเข้านิดนึง โอเคค่ะพี่ นี่เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆ กรอบเงินสวยๆเลยนะคะ ด้านหลังนะคะ สวยมากพี่รายการนี้ รายการนี้รายการสุดท้ายนะคะ สวยจนรายการสุดท้ายเลยค่ะพี่ๆค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ นี่เลยพี่ๆน้องให้ไปพร้อมกล่องสวยๆแบบนี้เลยนะคะ หลวงพ่อกวยรุ่นแรกนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ เดี๋ยวซูมออกให้ดูกล่องอีกรอบนึงนะคะ นี่เลยนะคะ พี่จะได้ไปแบบนี้เลยนะคะ พร้อมกล่องกำมะหยี่สวยๆเลยนะคะ รายการนี้นะคะ รายการที่ห้าสิบสามนะคะ รายการสุดท้ายนะคะ รายการนี้รายการที่ห้าสิบสามน้องขอราคาอยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ พี่ๆขา ราคาแบ่งปันให้เลยนะคะ สวยๆเลยค่ะพี่ๆอ่ารายการที่ห้าสิบสามนะคะ ราคาสี่ร้อยบาทนะคะ รายการนี้รายการสุดท้ายนะคะ จะจบที่รายการนี้นะคะ น้องขอแจ้งช่องทางการติดต่ออีกครั้งหนึ่งนะคะ ฟางข้าวพระบ้านราคาถูกนะคะ เบอร์โทรศัพท์และไลน์น้องใช้เบอร์เดียวกันนะคะ ศูนย์ แปด สอง สี่ เก้า สอง หนึ่ง สี่ ห้า หก นะคะ หรือคุณพี่สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมน้องนะคะ ฝากพี่ๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้น้องนะคะ ได้หาพระสวยๆนะคะ มาให้พี่ๆได้รับชมกัน อี พี ต่อๆไปนะคะ และเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิป อี พี ต่อๆไปของน้องด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ